ครับก็วันนี้พามิตรสหายสายเขียวนะครับ มาเที่ยวชมปราสาท เมืองเก่านะครับ อยู่ที่อำเภอปรางค์กู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็พามาชมต้นไม้นะครับ มาดูต้นไม้ใหญ่ๆแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าเราจะไปเที่ยวแบบ ดูปราสาทเฉยๆไม่ได้ครับ ต้องดูต้นไม้ไปด้วย เพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ หาพันธุ์สืบทอด เพื่อต่อไปเนาะเพื่ออะไร
เอ่อ เพื่อ
อ้าวที่พูดหน่อยพูดหน่อย
โลกเย็นที่เป็นสุขนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เราปัจจุบันนะมันก็จากที่ประเทศไทยเรามีอยู่อันดับเจ็ดตอนนี้ร่วงมาแล้ว เพราะว่าเป็นการทำลายต้นไม้เราเยอะมาก
ครับ
อ่าซึ่งการตัดต้นไม้มันตัดแค่ห้านาที แต่พอเราปลูกกี่ปีครับ อย่างน้อยก็ยี่สิบปี นะครับ
ห้าปีถึงสิบปี
สิบปีก็ช่วยกันลดโลกร้อนนะครับโลกร้อน
ครับ
ครับนี่คือปราสาทปรางกู่นะครับ สร้างขึ้นใน ราวพุทธศตวรรษที่สิบหกเพื่อเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์มีลักษณะเป็น ปรางสามองค์สร้างเป็นแนวจากเหนือไปใต้อยู่บนฐานขนาดใหญ่ก่อด้วยอิฐ ปน แรงเป็นศิลปะขอมที่งดงามในเชิงสถาปัตยกรรมโบราณ นะครับ อ่าตอนนี้เราจะได้ไปเชิญชมไอ้ ไอ้ปราสาทปรางกู่ด้านในด้านรอบข้างนะครับ เพราะรอบข้างทั้งหมดนี้สร้างเป็นคูน้ำล้อมรอบ อันนี้เป็น องค์พระพุทธนะครับ ทำที่ ชาวบ้านนะสร้างขึ้นให้ ให้ชาวบ้านมากราบไหว้นมัสการนะครับ เวลามาเยี่ยมชมปราสาทปรางกู่นะครับ นะที่ท่านจะเห็นนะครับว่าจะมี จะมีคูน้ำล้อมรอบปราสาทนะครับนะต่อด้วยกิ่งไม้และมีรั้ว นะครับ อ่าไหนๆมาแล้วเราก็นมัสการของ นะ ไหว้ พุทธรูปก่อนนะครับ
สาธุขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
ครับ
<laughs> อ่าเดินดูรอบๆเนาะ
อ่าเดินดูรอบๆนะครับดักคูน้ำ
ต้นอันนี้ต้นอะไร
มะค่าโมง
ข้าวโมงป่ะ
มะค่าโมง
ต้นไม้นะครับ
ดูจากไหนดูจากเม็ดมัน
เออนี่
อ่าแต่ถ้ามะค่าแต้มันจะเป็นเล็กที่เป็นน้ำหนาม
อันนี้ผมก็เก็บไปนะ
อืมนี่มะค่าโมง
สองปีก่อนเก็บไปเหมือนกัน
ค่าโมง
เอ๊ะเป็นโพรงอย่างนี้เป็นอะไรนี่
มันอายุเก่าแก่แล้วมัน โดน กัดโดนแคะกิน มันเหมือนกับ มันเหมือนกับต้นใน
ต้นอะไร
ไอ อืมกฐินเทพเทพา
บอก
ถ้าอายุเกินแล้วมันจะเริ่มเหมือนมันกินโพรงตัวเองอ่ะ
มันมันมัน จะเป็นโพรงจะกินตัวเอง
กินตัวเองเรียกว่ากินตัวเอง
อ๋อแล้วจะมีต้นโพต้นอะไรขึ้นเนี่ยเล็กๆนี่ ขึ้นมาแซมขึ้นขึ้นแทนที่มาอาศัย
มาอาศัยเขาเรียกว่ากินตัวเองเนี่ยเนี่ยมันงอกมาเยอะอยู่มันข้ามโมงเห็นไหม
อันนี้คือลูกมันเนาะ
ลูกเยอะนะ
ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นดำๆนี่ต้นอะไรนี่ต้นมะเกลือไหม
น่าจะต้นมะเกลือมะเกลือ
เออแต่แถวนี้ต้นมะค่าโมงเยอะนี่
เยอะเดี๋ยวมะค่าโมงนั่นแหละ
ไปไปใกล้ดูใกล้ มะค่าโมงเยอะเพราะว่ามันเป็นถิ่นของมะค่าโมงไหม
ก็เหมือนกับเห็นรอยจอบแต่มันน่าจะใช่ติดมะค่าโมงเหรอ
บอก
แต่มันเหมือนนะเราจะสังเกตเห็นง่ายๆว่ามันจะกินตัวเอง ให้ลูกต้น มันจะเริ่ม
อายุราวๆกี่ปีนี่ประมาณประมาณถึงร้อยขึ้นไหม คิดว่า
น่าจะถึงครับ
น่าจะ น่าจะถึงเนาะ
เพราะว่าที่ผมเห็นน่ะสิบปีมันได้เท่าแค่ แขนเองเท่าขา
บอก อ๋อมันโตช้า
ใช่ครับประเภทเหมือน เหมือนคู่กันกับไม้ พยุง
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูต้นดำๆนี่ต้นมะเกลือแน่นอนนะ ดูกิ่งก้านสาขามันก็อายุก็เพราะว่าก็ประมาณเป็นร้อยไหมนี่ถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ต้นนี้นะ
ใช่มองแล้วไม่น่าจะถึง
แต่มันมีมันมีต้นแม่อยู่นู่นนะนู่นนู่นเนี่ยพี่การนี่ต้นแม่มันอยู่ตรงนู้นดำๆใหญ่ๆนี่
ใช่ แมน แมนแมน ใหญ่ใช่
ต้นมะเกลือเนาะ
เสือ
มีสรรพคุณทางยาไหมนี่
มีมีหมดเป็นเป็นเกี่ยวกับพวกถ้าพวกคนจีนเขาชอบเรื่องอะไรนะเป็นไม้โชคชะตาโชคนำโชคนำอะไรเขาชอบไปปลูกตามปั๊มตามหมู่บ้าน
อ๋อ แล้วลูกมันนะ
ลูกก็กินได้
เป็นแก้อะไรโรคไอ้ฆ่าพยาธิเลยอะไรนี่แหละถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
เดี๋ยว อ่า
ลูกมะเกลือ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปศึกษาก่อน
แล้วก็ มันจะเป็นไอ้นั่นนะเขาเรียกอะไรไปย้อมผ้า
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่
เอาลูกไปย้อม เออลูกย้อมผ้า
ย้อมแห ย้อมแห
เอามาดูฝั่งนี้นี่
ย้อมแห
พี่การมาดูฝั่งนี้
อันนี้เคยเขาลูกมันอ่ะเขาให้ย้อมแห
เออย้อมผ้าย้อมแหได้
ย้อมแหย้อมแหอยู่
ครับเป็นต้นมะเกลือ
ลูกมันกินได้นะ ลูกกินได้กินได้เอาไปย้อมแห
อ่ากินได้ แต่ต้นนี้มันจะอยู่ตรงที่มันเริ่มไม่สมบูรณ์ต้นแม่อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่เนาะ
มันน่าจะโดนโดนต้นอื่นมาหงำมันอยู่
ครับ เป็นต้นข่อย
ต้นข่อยต้นข่อย
หรือบ้านผมเรียกต้นส้มพอ <laughs> ใช่ไหม ภาษาเดียวกันไหมนี่
แล้วภาษา
ต้นข่อยนี้มันมีสรรพคุณทางยาไหมนี่
มี
แก้โรคอะไรบ้าง
ปวดเหงือกปวดฟันทำเป็นยาสีฟัน
ไม่ไม่เอารากมันหรือเอาเปลือกมัน
เอาเปลือกมัน
เปลือกมันถ้าว่าเราเราปาดเอาเปลือกใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาไปทำยังไง
ถ้ามันมันทำได้หลายอย่างแม้กระทั่งเราบด หรือ ที่เราเอาไปไปต้มเอาน้ำมาไว้บ้วนปากก็ได้
อ๋อครับ
เอาไปฟัน เหมือนเผาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้มาใช้ได้เหมือนกันยาบ้วนปาก
ต้นนี้คิดว่าประมาณกี่ปีนี่ต้นนี้ใหญ่นั่นนี่คนโอบเลยนี่
ผมก็ว่าเป็นเป็นร้อยปีเพราะว่าผมไม่เคยเห็นต้นใหญ่
เนาะ โอ้ใหญ่มาก
ปกติต้นเล็กๆคนก็จะตัดทิ้งแล้วประมาณเนี้ยก็ราวสามสิบปีแล้วที่เคยเห็น
ต้น ครับ ครับก็นี้ก็อยู่กับศาลปู่ตานะครับเนาะสาธุอย่าตื่นอย่าทวงเด้อ
บอกแล้วขอให้ท้ายถ้ำนะครับ
ครับ ครับ นี่มาไปดูไปดูต้นอะไรฝั่งนู้น
มะค่าโมง
ข้ามโมงไปไปดูมันกินกันยังไงถึงทรงสวยขนาดนี้ มันกินกันแบบนี้เลยบ่กินกินเข้าไปข้างในเลย
มันมันเชื่อว่ามันกินเก่นตัวเองอ่ะ
อ่าอ่า
เอาไว้นานมะค่าโมงกินเก่น เพื่อนว่ามันกินเก่น
แต่ทรงสวยเหมือนกับเหมือนกับคนฟันไหม
ไม่ไม่คนมันจะฟันที่หลังแล้ว
ไม่ นี่แหละ เหมือนเจตนาทำให้มันล้มไหม
น่าจะอย่างนั้นแต่ไม่ล้ม
เออเนาะ
แต่เนื่องจากไอ้มีเนื้อเยื่ออยู่ข้างนอก
แต่ว่าไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ก็เลยเป็นศิลปะไป
ใช่
ศิลปะแบบ
มันมันยังรอดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ไม่จะตายแต่กิ่งมันยังโอบ
อ๋อเขาอาจจะว่าหวังดีคือโค่นลงให้อย่าให้มันล้มทับ
หวังดี
ต้นไม้เออหรือรถหรือใครมาเนาะ
ใช่ ใช่
แต่ก็เลยกลายเป็นศิลปะไปนะครับ
ศิลปะ
อยู่ตรงกลางด้วยนี่นี่
ตรงกลางด้วย
โอ้สุดยอดเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมากลับมาถ่ายรูปตรงนี้สวยๆเลย แผนมาทางนี้เป็นต้นอะไรครับมะเกลือเนาะตัวนี้ ใช่ไหมต้นดำๆเออใช่เฮ้ยมะเกลือใบเล็ก
มันมีมะเกลือกับตะโกนะคล้ายๆกันนะดูให้ดีนะ ใช่ ออกลูกเล็กๆตะโกก็เป็นลูกออกบรรทอมไม่โป้งอ่ะ
ครับก็คล้ายๆกันนะครับ
ตะโกไม่เกลือนี่ลูกมัน
คล้ายกัน อันนี้ตะโกแต่มะเกลือต้นนู้นอ่ะ
นี่ลูกมัน
ไหนลูกมัน
นี่ แมนบอส
ใช่เลยไหม
ปกติลูกมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะโน่นไอ้ลูก
เออ อันนี้ลูกอะไรกันแน่นี่เอาตกลงสรุปไหนดู
จักผมเคยกินนะลูกนี้จำชื่อมันไม่ได้มันว่าอะไรเนี่ย
เอาเม็ดไปด้วยเม็ดไปด้วย
เม็ด เม็ด
เพาะพันธุ์
แมนขออนุญาตด้วยครับ
ขออนุญาตเก็บเป็นเพาะพันธุ์นะครับเพื่อสืบทอด สืบแนวต่อไป มีหลายลูกตัวน่ะ ขออนุญาตเด้อเจ้าปู่เอ้ย
ขออนุญาตเจ้าที่ทางด้วยครับกูเดี๋ยวจะเอาไปเพาะโน่นโลกนี้
ครับ ครับวันนี้ก็เป็นต้นมะค่าโมงเหมือนกัน แต่ต้นนี้ต้นเล็กกว่า เอาสรุปนะครับเป็นต้นอะไรกันแน่เป็นลูกอะไรกันแน่เหลืองๆ
ตะโก ตะโกมันไม่ มันจะออกเขียวแต่ไม่น่าจะเม็ดมันตะโกนะ
แต่มะเกลือลูกเล็กนะ
แต่นี่ลูกใหญ่
เออผม
ตะเกลือลูกเล็กเพราะตะโกอ่ะนี่ตะโก
มะเกลือมันจะมันจะเหมือนต้นอะไรนะ
ตังกู โก ตังกูตังกูและโกกูนี่แหละ เนี่ย
<laughs> อ่าเดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ
อ่า
อันนี้จะเป็นต้นอะไรนี่ เหมือนกันเนาะเหมือนกัน
เหมือนกัน
ฝั่งนี้เหมือนกัน
ไม่ค่อย
นู่นไงต้นต้นแม่มันอยู่ฝั่งนู้น นู่น ไปดูไหม
นะไปดู
ไหนไหนต้นนี้มีลูกไหมนี่
ไม่มี
มาดูฝั่งนี้พี่กัน
บ่มี
ไม่มีลูกอันนี้จะเป็นมะเกลือแน่นอน อ่าก็ต้นไม้อยู่ในเขตบริเวณของ ปราสาทนะครับทางฝั่งนี้จะเป็นต้นมูกป่า มูกป่านี้แต่ก่อนดังนะครับเขาจะทำเป็นไม้ประดับ
แมน
ครับเพราะในบ้านผมเคยขุดขายอยู่แต่ก่อน
แล้วแล้วก็ไอ้นั่นไปทำไอ้ยางกระติกง่าย
อ๋องานหนังกระติก
ลำ ยางกระติกง่าย
คิดไปทั่วแล้วเจ้า
เอาเมื่อก่อนเคยทำ
ว่า
มันมันเป็น
อันนี้
มันเล้าง่าย
อันนี้ต้นอะไร พี่การ
นะ
อันนี้ต้นอะไรนี่ นี่ต้นต้นขาวๆนี่ รู้จักไหม
เคยอย่างเนาะ
แต่บ้านผมเรียกสนวนนะ
เออสนวนนี่แหละ
เออเรียกเหมือนกันไหม
ตอนอ่อน เหมือนกัน
ภาษาไทยเรียกอะไร
สนสนวน
มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มีอะไรให้ดูนี่
ที่แต่นี่
มันจะเป็นรูปแบบนี้บอกรูปทรงเหลี่ยมนี่บอก
ทรงเหลี่ยมเงี้ยยึกยักเหมือนเหมือนจะเห็นไหมที่มันกินมันผุมันก็จะขึ้นมาปิดกันอีก่
แต ที่รู้ๆนะครับมันเป็นเป็นไม้ลายตัดนะ ลายตัดก็คือ มันจะตัดลำต้นอย่างนี้
มา
มันมันไม่ขวางเหมือนลายไม้อื่น
แล้วไม้ผุง่ายมากเวลาตัดไป
เป็น ไม้เนื้ออ่อน ส่วนมากตุ๊กแกชอบไปอยู่ครับมันเป็นโพรงข้างใน ไม้สนวนนะครับนี่คือใบนะครับใบ พามาดูต้นไม้ด้วยนะครับไม่ใช่มาดูแค่ปราสาทอันนี้เนี่ยต้นแม่แน่นอนเลย แม่ต้นมะเกลือเนาะ
นะ แล้วบวกกับไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่มะเกลือเลย หรือตะกูด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> ตระกูลเดียวกันไหม
ตระกูลเดียวกันอ่ะแต่แม่ลูกมันคนละอย่างกันเนี่ยลูกมันเนี่ย
<laughs> ต้องถาม บ่ เออเนาะ
ถ้าพูดอย่างภาษาเขมรก็จะยิง
ไม่ทะยิงไม่ใช่ ทะยิงจะเป็นลูกต้นถ่านลูกสีเขียวครับ
ก็เผื่อมันสุกไง
ไม่เฮ
สุกแล้วเม็ดมันดำแต่ยิงเม็ดมันดำ
ไม่ ทะยิงลูกสุกลูกสุกก็เขียว
เม็ดมันดำ เขียวแต่เม็ดดำ
เออแต่ตัวนี้เม็ดอะไร
อันนี้ เม็ดขาว
เม็ดขาวไม่ใช่ทะยิง
ไม่ใช่แต่ยิงเออ
เออสรุปตะกูหรือว่ามะเกลือเนี่ยแน่นอนนะครับเนาะ
นาโค คิริยะ อิทิกิทานัง สารสานาพุทโธ พระฤาษีสิทธิโต สังโฆพระฤาษีสิทธิอะ คตะสิทธิโต ภะคะ สติโตมานาสาลิตะโตลวาหาฤาษีสิทธิเมลาโก
โอ้สาธุแสดงว่าใช้ได้เคยบวช
สาธุ
<laughs> เป็นคาถาบูชาพระฤาษีนะครับ ฤาษีก็เป็นองครักษ์เทวะองครักษ์นะครับอยู่แถวนี้ตอนนี้เป็นต้นอะไรพี่การ
มะค่าแต้ มันชื่อคล้ายๆตระกูลเดียวมะค่าโมงแต่แต่ลูกมันจะเป็นแบบนี้มีหนาม
ไหนไหนดูลูกมันเป็นยังไง เอามันมีสองชนิดไหม
ฮะ
มีหนามกับไม่มีหนามนะ
ใช่
แต่ตอนนี้เป็นแบบมีหนาม
มีหนามมะค่าแต้
ไม้เป็นไงบ้างไม้เนื้อไม้
ไม้เนื้อแข็งมาก
แข็งแข็งถึงมากเลยถึงแข็งมากเลย
แข็งโป๊ก
โอ้ดูทีมันเป็นเกล็ดเนี่ยนี่นี่
นี่นี่ที่ที่เราเอาไปตบโบกนะครับ
เอาไปเล่นเล่นการละเล่นอย่างหนึ่ง
การเล่นอย่างหนึ่ง
ตบโบก
ตบโบก
ใครรู้จักตบโบกนะครับใครเคยเล่น
ตบโบกไหม
ต้นนี้ประมาณเป็นร้อยปีเหมือนกันนะเพราะว่าสองคนโอบ
อ่า ผมว่าร้อยกว่า
อ่าร้อยขึ้นนะแถวนี้ต้นไม้นะครับ เพราะมันเป็นต้นไม้ที่ยิ่งที่ใหญ่นะครับ
เนื้อจะแข็งมาก แข็งกว่ามะค่า
อยู่ ครับ
โม่งอีกนะ
ก็อยู่ในบริเวณนี้แหละครับ
แต่
ต้นนี้ตีราคามูลค่าประมาณกี่หมื่นคิดว่า
ผมว่า มันก็ เกือบ หลักเจ็ดหมื่น
อ่าเพราะมันสูงยาวนะครับประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ขึ้น
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงโซนข้างหลังของของปรางปรางปราสาท
ข้างหลังปราสาท ปรางปราสาท
อ่ะมาไปดูกัน
แต่เมื่อมัน
มันมีมีกี่องค์นี่สามสามองค์
สามสามองค์แต่เหมือนมีการทรุดเอียงมาด้านนี้ด้านทางใต้เยอะ
อ่า แต่ตรงนี้นี่ยังไม่มีการบูรณะนะ
อย่างอย่าง
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มีคนนั่งเอ่อทีนี้มันเป็นปางนี่เรียงจากทิศตะวันเออทิศใต้ ทิศ
ทิศเหนือไปใต้ครับ
เหนือไปใต้ใต้ไปเหนือเนาะ
ถ้าที่เขาเขียนว่าเขาเรียงมาจากเหนือเหนือมาใต้
นี่นี่พี่การมาดูตรงนี้ก่อน ว่ามันเหมือนกับหินศิลาแรงที่เออหินที่อยู่ปราสาทบ้านทำจานไหมเหมือนกันไหม
ถ้าเป็นพื้นจะเหมือนกัน
เออแต่ว่าตัวข้างบนนี่
แต่ข้างบนไม่เหมือน
อันนี้จะพศ สิบหกเลยเลย
ทศวรรษที่สิบหกก่อน
ตอนนั้นตอนนั้นสิบแปด
สิบสิบแปด
เออ
ก่อน
แต่ว่ามันมีต้นอะไรต้นต้นพยุงหรือต้นอะไรข้างบน
ไม่ใช่ต้นพะยูงครับน่าจะเป็น มะค่าโมงนี่เหรอ
หืมใช่ป่ะ
เม็ดมันขึ้นเปล่าอยู่ใกล้
ใบมันไม่เหมือนเลยนะเนี่ย
มองไม่ชัด
<laughs> ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พะยูง
อันนี้จะเป็นอิฐอิฐมอญหรืออะไร
อิฐคล้ายอิฐมอญเนี่ยเหมือนกับดินผสมดิน
แต่แต่แต่ฐานนี่คือ ฐานเป็นศิลาแรงเป็นหิน
ศิลาแรง ท่านสังเกตง่ายๆมันจะเหมือนกับว่า อิฐที่เขา ปั้นมาจากดินเนี่ย
อืมอืม
คล้ายๆกันนะอก
เดี๋ยวยังไงเราไปอ่านดูประวัติการสร้างเนาะแต่รู้สึกมันจะเอียงไปทางทิศตะวันตกไหม
เอียงเอียงทางคิดว่าเอียงทางใต้ด้วยที่ตกด้วย
เอียงไปทางหนึ่ง ครับแล้วตัวนี้นี่จะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ที่ทับหลังนี่จะเป็นตัวใหม่ไหม
ทับหลัง
ตัวใหม่สร้างขึ้นมาแทนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
เพราะถ้าตัวเก่ามันจะอยู่ข้างบนนี่นี่มันจะหายไปใช่ไหม
หายไป
อ่านี่อยู่ข้างบนนี่บนบนหน้าต่างทับหลังมัน ตัวนู้นก็ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนึงแหละ
อืม
ตามที่ผมเคยอ่านเจอนะ มันไม่หายหรอกแต่เขาเก็บ
เจ็บ
ครับเขาเก็บไว้นี่นี่นี่มันจะเป็นทับหลังอยู่ข้างบนเห็นไหม
เราเห็นเห็น
ข้างบนขอบประตูนี่
ออกตัวนี้พังหมดเลย
เอาขึ้นไปนับไหมกี่ชั้นน่ะกี่ขั้นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดขั้นหมดเลย
หกขั้น หกขั้นบน
เหมือนปราสาททุกทุกทุกปราสาทเลยครับเจ็ดขั้น
เขาเป็นเลขคี่
ครับ ตัวนี้จะเป็นทับหลังที่เขาสร้างขึ้นเพื่อจำลองเนาะจำลองให้ดู ตัวนี้เป็นภายใน
ภายใน
ระระวังแตนเด้อในหัวนะ
เหมือนจะนะอันนี้ปราสาทไม่ได้จะพังนะ
ตัวนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยไหมหรือเป็นยังไงจะว่าประมาณ
ในอันนั้นไม่ได้บอกไว้ว่าสร้างเพื่ออะไร
ไม่ระบุแต่
ไม่ระบุเป็นของที่ทำเกี่ยวกับศาสนาศาสนาพราหมณ์
หินอยู่ มาทางนี้ก่อน
ปฏิบัติธรรม
พี่กันมาทางนี้ก่อน
ปฏิบัติธรรมศาสนาพราหมณ์
อันนี้องค์องค์กลางเนาะองค์ที่ตรงกลางแต่ว่า
ตรงกลาง อ่ะอันนี้คือองค์แรกคือทางนู้นที่เขาจารึกไว้นะ
บอก
ทางนู้นทางเหนือ
องค์องค์ทางทางทิศเหนือ
ใช่เลยให้ดูทางองค์แรกก่อน
อ๋ออ่ะ นี่นี่เหมือนกันเลยเป็น ทำขึ้นมาใหม่
เนี่ยมันเป็นไม้มาค้ำใหม่
ก็คือค้ำยันไว้
ค้ำยันไว้น่าจะพังแล้วดันใหม่
แต่แต่ผู้อาศัยเยอะมากเลยกัน
ใช่
<laughs> แต่ล้วนๆครับ
เจ้าถิ่นมาใส่
เข้าไปยากนะ
ก็เหมือนอันนี้เป็นประตูเก่าแล้วไม้เขาน่าจะตีค้ำยันไว้
เนี่ยผมว่าไอ้ตัวตัวที่เขาทำจำลองอาจจะเป็นตัวที่อยู่ข้างบนนี่
ใช่
ก็ยัง คงสมบูรณ์อยู่เหมือนสองปีที่แล้วผมเคยมานะครับมาแถวนี้ ก็เคยเห็นอยู่ เป็นแบบนี้นะครับก็ยังไม่ทรุดพังไปถึงไหนนะครับ ก็ยังคงสภาพ
เพราะว่าที่มันไม่ทรุดมากเพราะว่าเป็นที่มันเป็นยังยังเป็นที่
สูง
สูงอยู่
น้ำไม่ท่วมนะไม่ไม่เหมือนปราสาทเอ่อทับจานใช่ไหม
ใช่
อันนี้องค์กลางนี่คือ มันจะจะประทับปังมากกว่า ดูดูจากการ ยอดมันนะครับ จะเป็นต้นงิ้วอะไรพี่พี่พี่ปาพี่การมาดูดิ
ต้นงิ้วต้นงิ้ว
งิ้วป่าไหม ที่อยู่ข้างบนน่ะ
ใช่ใช่งิ้วที่ผมเคยปลูกกันนะปลูกในต้นสองต้นที่ให้ท่านไปใช่ไหม
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วยังมีต้นงิ้วต้นอะไรขึ้นไปก็คือนกเอาขึ้นไปเนาะ
ใช่อันเดียวกัน ใช่เนาะกินลูกเอาไป
นี่คือธรรมชาตินะครับแล้วก็จะเป็นต้น ต้นปอหูเอ้ยอะไรนะไม่ใช่ต้น นี่นี่นี่ อะไรข้างบนนี่ พี่การ นี่นี่อยู่ตรงนี้
นั่นแหละไม่รู้จัก
ต้น
ต้นนี้
โมก ต้นโมกป่า จำได้แล้วโมกป่าครับ แต่นี่เป็นองค์ที่สามใช่ไหม
ที่สาม
นี่ยังสมบูรณ์อยู่พอมียอด
สมบูรณ์กว่าที่อื่นเนี่ยเริ่มเอียงแล้วมีรอยร้าวเยอะ
ครับตรงที่มันหาย ไปนี่ก็คือเป็นศิลาจารึกนะครับที่สงสัยเขาเก็บไว้นะครับ ตามอ่านดูว่ามีการเก็บรักษาไว้อยู่ที่อื่นมาคนนี้ เดินรอบข้างบนเลย ตัวนี้เป็นปางอันนี้ส่วนอยู่ข้างบนนะครับตัวเราเดินดูก็จะเป็นสองชั้น
สองชั้น
ชั้นแรกจะเป็นหินศิลาแรงเนาะ
ศิลาแรง
แล้วชั้นที่สองก็เป็นอิฐมอนหรืออิฐอิฐทำจากดิน
อิฐมอนนั่นแหละอิฐ ทำจากดินสมัยก่อนที่เรา
ระวังหน่อยเด้อเข้าไปใกล้ดิ แตนเยอะ ไหนไหนดูเรามันแตกดิ มันเป็นยังไง
ก็เหมือนกับดินที่เขาเผาอบเผาสมัยก่อนเป็นดินหินนะ
อ๋อนี่นี่นี่ดูตัวนี้ชัดเจนพี่การ
ใช่ ใช่
นี่ชัดเจนเลย
ใช่ก็เป็นดินสมัยก่อนที่เขาเผา
อนุญาตนะครับ
เผา
ไม่ใช่เรากลัวแตนต่อยเอา
เขาเผา
เผานะครับเป็นการเผาที่ได้ที่แล้วก็มาทำเป็น ก่อสร้างเนาะแล้วจะมีการลายทับกันนะพี่การ
ใช่
ดู
ก็เป็นวัฒนธรรมสมัยก่อนที่เขาทำ
ครับตอนนี้เป็นด้านหลังเนาะ
อ่าด้านหลัง
อ่ะเดินไป
อันใหญ่
ด้านหลังนี้จะไม่มีอะไรมากเลย จะมีแค่ เหมือนเหมือนทรงเหมือนเดียวกันนะ ทรงเดียวกันแต่ว่า ไม่ไม่ขอบมาทรงเดียวกันแต่ฝั่งนู้นจะเป็น
ไม่ไม่ไม่
หินหินคนละคนละยุค
หินหินศิลาแลงอันนั้นอ่ะอันแรกจะเป็นหินศิลาแลง
ใช่ครับเป็นต้น ครับไปไปดูกัน เป็นหินที่ว่ามันสร้างคนละสมัยหรือเปล่า
แต่เขาเขียนในสมัยเดียวกัน
สมัยเดียวกันแต่ว่าอาจจะเป็น
แต่เริ่มเริ่มสร้าง
ไม่หินคนละอย่างกันนะ
หินหินคนละอย่าง
ครับ เออใช่อันนี้เป็นอิฐมอญ
ใช่
องค์องค์แรกจะเป็น สมัยเดียวอาจจะเป็นคนละเดือนไหมหรือคนละปี
ใช่กว่าจะเสร็จเนี่ย
เออ เพราะว่าตัวนี้เป็นหินที่ที่เจาะรูแล้วก็เอาเอาขึ้นเห็นไหม
ใช่
แต่ข้างบนข้างบนสุดเห็นไหมเป็นเป็นอิฐมอญ
อิฐมอญน่าจะเมื่อเหมือนกับว่าจะสร้างปิด
ร่วม สร้างร่วมสมัย
ใช่
อ๋อครับก็แปลกๆเนาะ เคยเห็นแต่ทรงเดียวแล้วก็ลวดเดียวแต่ตัวนี้เป็นสองทรงนะครับของ
น่าจะสร้างไปแล้วเกิดราหินไม่ทันก็เลย มีอาจจะเป็น ผู้ออกแบบผู้คนสร้างอาจจะมีแนวคิดใหม่ว่า
ครับ
ไอ้อิฐนี่มันก็สร้างได้
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่พาพี่น้องมหิสายสายเขียวมาดูมาชมกันนะครับ มากับนายแบบคนหล่อ <laughs> ไกด์นำเที่ยววันนี้ อ้าวครับเดี๋ยวไปดูต้นไม้ต่อ
ต้นหน้าต้นมะขาม
นะครับก็คือส่วนที่ปรักหักพังลงมานะครับแล้วก็ได้เก็บเรียบเรียงเอาไว้นะครับ เป็นการเก็บไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ดูนะครับคนต่อไปได้ดู คนไปข้างหน้านะครับก็อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ เป็นต้นไม้อันนี้ต้นไม้เก่าแก่เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างนะครับด้านข้าง ร่มรื่นมากครับแล้วก็จะมี พนักงานของอบต.หรือผู้ดูแลสวนหรือดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ ไม่มาตัดหญ้าตัดอะไรครับตัดดูแลกิ่งไม้ ที่ขึ้นรกร้างนะครับแต่ข้างบนขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีการ ตัดแต่งกิ่งอะไรเลยนะครับเกิดเองนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นต้นอะไรก็มองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถนัดนะครับคล้ายขี้เหล็กก็ไม่ใช่มะกอกก็ไม่ใช่นะครับ ไม่มีใครขึ้นไปได้นะครับ ไม่มีคนกล้าขึ้นหรือมั้งผมว่า ฝั่งนี้จะเอียงนิดหนึ่งนะครับ ดูลักษณะดู การตั้ง ขององค์ปางองค์แต่ละองค์นะครับ ปราสาทแต่ละปางแต่ละองค์ จะเอียงนิดหนึ่งนะครับตัวองค์ที่สามนะครับ แต่องค์แรกกับองค์ที่สองเนี่ยจะ ยังคงฐานไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะเป็นการ ปลูกสร้างในปีเดียวกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมีหินคนละชนิดนะครับ ก็ครั้งนี้จะเป็นอิฐมอญคล้ายๆอิฐมอญนะครับแต่ องค์แรกที่ดำๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับจะเป็น อิฐศิลาอิฐ อิฐอิฐดำอิฐก้อนใหญ่นะครับเรียกอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับนั่นก็คือบรรยากาศในคลิปนี้นะครับที่ผมและ พี่มหาการได้ไปถ่ายทำไว้ อยู่ที่อำเภอปรางค์กู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเราใครที่ผ่านมาไปท่องเที่ยวได้นะครับเปิดตลอดทุกทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับเปิดเลยให้ชมฟรีนะครับแล้วก็ขอ ให้พี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องวสันต์ดาวเทียมด้วยครับผมขอบคุณครับ